อนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์บรรจุแต่งตั้งประชุมครั้งที่ 2/2559 เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2559 ดร.พิษณุ ตุลสุข ศึกษาธิการภาค 17 ในฐานะประธานอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ อกกส.เพชรบูรณ์ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์เกี่ยวกับการบรรจุการแต่งตั้งและย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ 2/2559 ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ การประชุมดังกล่าวนับเป็นการประชุมครั้งที่ 2 หลังจากการประชุมครั้งแรกไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2559 โดยคณะอนุกรรมการชุดนี้จะทำหน้าที่เสนอแนะนโยบายให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการกำหนดจำนวน อัตราตำแหน่งการเกลี่ยอัตรากำลังให้สอดคล้องกับนโยบายการบริหารงานบุคคล ระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด การบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่นการบรรจุและแต่งตั้งผู้สอบแข่งขันได้ หรือผู้ได้รับการคัดเลือก การย้าย การโอน การเปลี่ยนตำแหน่ง การเลื่อนตำแหน่ง การบรรจุกลับเข้ารับราชการเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีหน้าที่เกี่ยวกับการกำกับดูแลติดตามและประเมินผลเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กศจ.มอบหมาย โดยคณะกรรมการชุดนี้ประกอบด้วยนายพิษณุ ตุลสุข ศึกษาธิการภาคเป็นประธาน และมีคณะอนุกรรมการประกอบด้วยนายทวีสิน พานแสนผู้แทนสพท.นายนิคมเขียวฉ่ำผู้แทนสำนักงานกคศ.นายดิเรกต่ายเมืองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 นายพีรพัฒน์วัชรินทรางกูลผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรพิทยาคม นางอมรทิพย์พุทธสิมมาผู้ทรงคุณวุฒินายชิดชัยอุ่นอกพันธ์ผู้ทรงคุณวุฒินางประนอมพรหมมารักษ์ผู้ทรงคุณวุฒิและนายธวัชกงเติมศึกษาธิการจังหวัดเป็นอนุกรรมการและเลขานุการ สำหรับการประชุมในวันนี้มีเรื่องเสนอเพื่อทราบรวม 5 เรื่องได้แก่การแต่งตั้งอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัด การรับทราบผลการดำเนินงานตามมติคสจ.เพชรบูรณ์ การย้ายและการรับโอนข้าราชการ การกำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาที่ว่างจากการเกษียณอายุ การรับโอนข้าราชการ ส่วนเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาได้แก่การยกเลิกการขึ้นบัญชีของผู้ได้รับการคัดเลือกในตำแหน่งศึกษานิเทศ การแต่งตั้งครูผู้ช่วยให้ดำรงตำแหน่งครู การกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคคลและประเมินผลงานเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง การคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ควงเล็บ 2 การขออนุมัติดำเนินการนำบัญชีรายชื่อผู้สอบแข่งขันได้ตำแหน่งครูผู้ช่วยมาจัดทำเป็นบัญชีรวมของกศจ.
การอนุมัติให้ราชการโอนย้ายไปสังกัดอื่น การช่วยราชการของข้าราชการครู หลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษา การตัดโอนตำแหน่ง และอัตราเงินเดือนข้าราชการครู และการโอนบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ควงเล็บ 2 เป็นต้น
จะแจ้งเรียน ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเรียบร้อยดี ถ้าใครมีอะไรที่จะแก้ไขก็เชิญ ได้ต
1 เขต2เขต3และสพมเขต40ก็มีผู้ที่ได้รับการพิจารณาให้ย้ายนะครับจำนวนทั้งหมดสิ้น76รายนะครับก็ตามมติของกส.